สวัสดีครับทุกท่าน ผมมีรถมาแนะนำกันอีกเหมือนเคยนะครับ คันนี้เป็น Kia Carnival ปี 2004 เกียร์ออโต้ รถครอบครัวอเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง เบาะสามารถปรับหมุนได้ 360 องศานะครับ คอนโซลลายไม้ภายในกว้างขวางมากนะครับ 7 ที่นั่ง ขนไปได้ทั้งครอบครัวนะครับ ครอบครัวตัวเองไม่พอครอบครัวข้างบ้านก็เอาไปด้วยได้นะครับ <laughs> กว้างมากเลยครับ เอกสารครบ พรบภาษีครบนะครับ ราคานี้ตั้งอยู่ไว้ที่ 69,000 บาท ตัดสดนะครับ รีบเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าหากท่านใดสนใจผมจะทิ้งเบอร์โทรผู้ขายไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ